สวัสดีกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอแอปพลิเคชันของเรานะคะ ทุกท่านเคยลืมทานยา ทานยาไม่ครบโดส ทานยาไม่ตรงเวลากันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าหากทุกท่านอยากแก้ปัญหาเหล่านี้ กดแอปพลิเคชันของเราได้เลยค่ะ ดาวน์โหลดมาได้เลยค่ะ
ค่ะ จุดประกายความคิดของเรานะคะ พวกเราได้คิดค้นแอปพลิเคชันอันนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาและตอบโจทย์สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว และต้องรับประทานยาเป็นประจำ ที่มีปัญหาการกินยาอย่างเช่น การรับประทานยาไม่ตรงเวลา การลืมกินยา ซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีนะคะ มีความสำคัญในชีวิตประจำวันของเรา และคิดว่าแอปพลิเคชันของเราสาม จากการศึกษาข้อมูลนะคะ ผู้ป่วยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีปัญหาการใช้ยาไม่ถูกต้อง ซึ่งทำให้ประเทศของเรานะคะ สูญงบทะลุ สองพันสามร้อย ล้านบาทค่ะ Pain Point ของเรานะคะ ก็คือการลืมกินยาและการกินยาไม่ตรงเวลาค่ะ Business Model Canvas นะคะ Customer Segment ของเราก็คือผู้สูงอายุและผู้ที่ต้องรับประทานยาเป็นประจำค่ะ Customer Relationship ก็คือการตอบสนอง Feedback และ Comment ค่ะ Channel ของเรานะคะก็จะมี TikTok Facebook YouTube Google Ads แล้วก็ Instagram ค่ะ Value Proposition นะคะ ก็คือการรีวิวและการโฆษณาแอปพลิเคชันของเราค่ะ Key Activity นะคะ ก็คือการพัฒนาระบบ ไอ ที และฐานข้อมูล การทำการตลาด การพัฒนาธุรกิจ และการหาพันธมิตรต่างๆ เข้าแอปพลิเคชันของเราค่ะ Key Resource นะคะ ก็คือเงินทุน ระบบ ไอ ที และฐานข้อมูลของลูกค้าค่ะ Key Partner ก็คือมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล และโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนค่ะ
ส่วนที่เป็นเอ่อรายจ่ายของเราทั้งหมดนะคะ ก็จะมีการยิง ad โฆษณา Facebook TikTok เอ่อ Google ด้วยค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นการยิงโฆษณาทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็จ้างคนเขียนโปรแกรมแอปพลิเคชันค่ะ เอ่อพัฒนาอัปเดตซอฟต์แวร์ต่างๆนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดที่เราลงทุนไปจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ ส่วนสิ่งที่เราจะได้ในแอปพลิเคชันนี้แล้วก็ลูกค้าได้นะคะ หนึ่งเลยคือแอปฟรีค่ะ เริ่มต้นจากฟรีก่อน แล้วก็เราก็จะได้ถ้าหากว่าเอ่อการโฆษณาของเรานะคะ บรรลุเป้าหมาย คนรู้จักมากค่ะ ก็จะสามารถสร้างรายได้จากการโฆษณาหรือว่าเป็นแพ็กเกจ วี ไอ พี ค่ะ
ค่ะสำหรับ Project Benefit ของเรานะคะก็คือทำให้การกินยาเป็นไปตามการรักษาของแพทย์นะคะโรคประจำตัวของผู้ป่วยไม่กำเริบแล้วก็ช่วยบรรเทาอาการของโรคประจำตัวค่ะ
ตัวนี้นะคะจะเป็น prototype ของเราค่ะ เริ่มต้นขึ้นมาก็จะเป็นเอ่อหน้าแอปพลิเคชันโลโก้ของเรานะคะ คือการกินยาค่ะ เสร็จเข้ามานะคะก็จะ login เข้ามาค่ะ จะมี login Facebook ไลน์ Google นะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ หรือว่า Apple ไอ ดี นะคะ กดเข้ามาที่หน้าเมนูนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวกรอกข้อมูลยา เวลาการทานยา แล้วก็ดูประวัติยาย้อนหลังนะคะ ข้อมูลส่วนตัวเราก็สามารถกรอก bio ของผู้ใช้ได้เลยค่ะ ตัวข้อมูลยาตัวนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อ ตัวยาสามารถตั้งเวลาได้เลยว่าเราจะทานตอนไหน ช่วงเวลาไหนหลังอาหารหรือก่อนอาหารค่ะ ตัวบอทนี้ก็จะเพิ่มรายการได้ค่ะ แล้วก็จะมีการเตือนขึ้นมาค่ะว่าเวลาทานยาตอนไหนก็เราก็สามารถเลื่อนได้เลยว่าเราจะไปถ้าเกิดว่าเราทานยาเสร็จแล้ว มันก็จะมีขึ้นแถบการแจ้งเตือนย้อนหลังด้วยนะคะว่าเราได้ทานแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมีการตรวจสอบความพึงพอใจของแอปนะคะ แล้วก็จะพัฒนาแอปต่อไปได้โดยการให้คะแนนค่ะ แล้วก็ส่งความคิดเห็นต่างๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสร็จสิ้นภายในเวลา ห้า นาทีนะคะ พร้อมที่จะตอบคำถามจากจัดของเราไหมคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มค่ะ
ค่ะ
ยังยังงงๆอยู่จบละ <laughs> เลยบอกเดี๋ยวว่า แล้วกันเมื่อกี้น้องบอกว่า pain คือลืมกินยาใช่ไหม
ใช่ค่ะลืมกินยา
แล้ว feature ของมันคือเตือนกินยาอย่างเดียว
ใช่ค่ะ เป็นแอปเตือนอย่างเดียวเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องกรอกข้อมูลทั้งหมด
เราจะกรอกข้อมูลยาก็คือให้ลูกหลานหรือว่าผู้สูงอายุในที่เขาสามารถใช้กรอกสามารถกรอกข้อมูลได้ค่ะ ประมาณนี้กรอกไปเลย
แล้ว ได้แล้วแล้วไอ้ไอ้ตัวนี้เมื่อกี้ที่ที่คิด cost ที่บอกว่าแสนกว่าบาทนั่นคือเมื่อกี้แรกสุดอะแสนกว่าบาทอะมันคือคือทั้งหมดเลยเหรอเพราะว่าเห็นเห็นมีแบบพัฒนาแอปพลิเคชันสี่หมื่นบาทเองอะถูกมากเลย
ค่ะ ใช่ เริ่มต้นจากเล็กๆก่อนค่ะ
โอเคได้ครับท่านอื่นมีไหมครับ
เราเราจะได้ตังค์ไงครับ
เราจะได้ตังค์จากเอ่อโฆษณาค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีกลุ่มลูกค้าที่มากขึ้น แล้วก็อย่างเช่นมีการดาวน์โหลดมากขึ้น แล้วก็จะได้ แล้วก็การที่ให้เขามาเช่าพื้นที่เราด้วยค่ะ ค่ะ
ทำไมทำไมพี่ถึงอยากมาโฆษณาที่เนี่ย
อะไรนะคะ
ทำไมพี่ถึงอยากโคมามาโฆษณาที่เนี่ยครับ
เพราะว่าเอ่อเหมือนมีคนใช้งานแอปนี้ค่อนข้างมาก แล้วก็โฆษณาให้เป็นที่รู้จักอะค่ะ
แล้วต้องมีคนใช้เท่าไหร่พี่ถึงจะต้อง ลงคำว่ามากที่น้องบอก
ประมาณสี่ประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นคนขึ้นไปก็ได้แล้วค่ะเข้าเข้าถึงแอปหรือว่าดาวน์โหลดตัวนี้ได้ ใครก็สามารถดาวน์โหลดได้ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุไหน ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแค่ผู้สูงอายุอย่างเดียวอะค่ะ
เหมือนเหมือนแอปนี้นี่เอาไว้ให้ลูกหลานคอยเตือนผู้สูงอายุก็ได้นะ ใช่ใช่ติดติด พี ดี พี เอ ติดอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรเป็นแนวโน้มที่ดีก็คือจริงๆแล้วเทรนของการลืมกินยาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ที่ที่เป็นเยอะอยู่เพียงแต่ว่าเอ่อเขาเรียกอะไรนะมันจะมีโรคใช่ไหมไม่รู้ว่าโรคมันมีหลายแบบไงโรคที่เป็นอย่างเป็นหวัดอย่างเงี้ยมันก็กินแค่สามวันจบใช่ไหมสามวันห้าวันจบกับโรคที่เขาเป็นโรคระยะยาวพวกเบาหวานความดันโรคอะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันกินนานเพราะฉะนั้นแต่ละอันมันก็จะมีอะไรที่มันไม่เหมือนกันแต่ว่าไอ้โรคระยะยาวอ่ะดูเหมือนอันนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์เยอะแล้วก็ไอ้พวก
ใช่ค่ะ
antibiotic อันนี้อันนี้ได้ไอเดียมาจากที่ไหนครับ
ได้ไอเดียมาจากผู้สูงอายุที่บ้านเลยค่ะ แล้วก็กับตัวเองเองด้วย
อ๋อ แรงแรงบันดาลใจคือเห็นผู้ผู้สูงอายุที่บ้านเลย
ใช่ค่ะ ตายายที่บ้านเลย
อ๋อ อ๋อแต่ก็คือเขาลืมกินยา
บางวันก็ลืม ลืมกินมั่งแล้วก็ไม่หายอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแอปตัวนี้มีประโยชน์หลักๆก็คือคนใช้นี่อย่างปู่ย่านี่ไม่ได้ไม่น่าจะใช้แอปไม่เป็นก็ต้องเป็นลูกหลานใช้ถูกไหม
เหมือนจะเตือนเหมือนว่ายายนี่เสียงมันเตือนนะให้ยายมากินยาเด้ออย่างเช่นตอนเช้าอย่างเงี้ยแกก็จะรู้แกเองเพราะว่าแกกินบ่อยค่ะแกทานบ่อยว่าจะต้องกินยาตอนไหนแค่เตือนว่าต้องมากินนะอย่าลืมนะค่ะ
งั้นยายต้องเล่นสมาร์ทโฟนเป็นด้วย
ค่ะรุ่นเอ่อเจ็ดสิบแปดนี่ก็เล่นได้อยู่นะคะเจ็ดสิบแปดนี่
<laughs> โอเคจริงๆถ้ามันมี device สักอันหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะเป็นเหมือนวอวอเตือนนะอาจารย์เต้แบบตั้งไว้อะพอเวลาปุ๊บส่งส่งบู contact connect เป็นบลูทูธนะว่าเออเตือนนะพอเตือนแวบปุ๊บเนี่ยคือแก่แล้วไงแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นอย่างเราอ่ะอันนี้ผมนี่วัยรุ่นนะที่ห้าสิบกว่านี่ก็วัยรุ่นอยู่ยังเอาเก็บไว้ในกระเป๋ามันยังเตือนเป็นแบบ notification ได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นคนแก่ๆนี่อาจจะต้องมี device มา connect ต่อเพิ่มก็น่ารักดีเหมือนกัน
ขออนุญาตถามเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการสำรวจผู้สนใจ เรามีการสำรวจว่ามีผู้สนใจในแอปพลิเคชันนี้มันเป็นปัญหาที่มีคนสนใจมากน้อยแค่ไหน
ผู้สนใจมากน้อยแค่ไหน อันนี้หนูก็ <laughs> ตอบได้ในส่วนที่พวกหนูคิดกันมาแค่ในกลุ่มของพวกหนูอะค่ะ <laughs> ยังไม่แบบไปมากมาย เพราะว่าผู้สูงอายุส่วนมากก็ลืมทานยา ทานยาไม่ตรงเวลาอย่างเงี้ยก็เลยจะหาแบบตัวช่วยให้เขาสามารถทานยาได้ตรงเวลาให้โรคเขาหาย แล้วก็การทรีตของหมออะค่ะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
อาจารย์นึกว่าเราไปหาข้อมูลจากสถิติ หรือมีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตตรงไหนที่เป็นข่าวที่เห็นว่ามีประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะปัจจุบันนี้ทำให้เราอยากจะทำแอปพลิเคชันตัวนี้ให้ให้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ
อ๋อ
อันนี้นี่เป็นเป็นประเด็นที่มองหาว่าเออเราเอาข้อมูลเหล่านี้ที่นำเสนอเนี่ยมาจากไหนอย่างไรบ้างเนาะอันนี้แนวแนววิชาการเดี๋ยวเชิญเชิญกรรมการท่านอื่นนะครับ
เนื่องจากว่ายามันมีแบบหลายชนิดเนาะรู้สึกแบบว่าแล้วก็ยาบางชนิดเนี่ยก็จะแบบมีรูปร่างคล้ายๆกันอย่างเช่นเป็นหวัดเนี้ยก็มีแบบหลากหลายชนิดอะตรงเนี้ยเรามีแบบว่าอ่ามีสแกนรูปภาพมีข้อมูลตรงเนี้ยใส่เข้าไปในแอปพลิเคชันของเราไหมคะเพราะว่าบางครั้งอ่ะ
มีมี
คือผู้สูงอายุบางคนอาจจะไม่ได้จำอาจจะแบบดู
มีค่ะจะเป็นแบบถ่ายรูปขึ้นคู่กับชื่อยาแต่ว่าไม่ได้ใส่ตรงนี้
เนาะถ้าถ้าถ้ามีตรงนี้มันก็จะมันก็จะเป็นผลดีเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเราก็จะแบบจำด้วยภาพจำด้วยวิดีโออะไรพวกเนี้ยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะก็ขออีกคำถามหนึ่งนะคะว่าแอปพลิเคชันของเรามีความแตกต่างกับแอปพลิเคชันอื่นๆยังไงเพราะว่าแอปพลิเคชันในการเตือนให้ทานเนี่ยมันก็คือแบบมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราจะแบบว่าเอออยากจะมาใช้แอปพลิเคชันของเราอย่างเงี้ยค่ะเรามีความแตกต่างยังไง
ของเราจะเป็นแบบบอกชื่อยาบอกเวลามีประวัติการทานยาแล้วก็มีเอ่ออาจจะใส่เป็นข้อมูลการพบแพทย์อะค่ะเวลาหมอนัดหรือว่าเอ่อค่าต่างๆที่เราไปตรวจกับหมอมันก็จะมีให้เพิ่มเติมด้วยค่ะแต่ว่าไม่ได้ใส่
โอเค นี่ยิ่ง present ไปเหมือน feature จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ พี่ฝากแล้วกันพี่ฝากไว้แล้วกันนะ เดี๋ยวนี้พี่ list list มาเนาะ คืออย่างแรกเลยนะ เราต้องคิดก่อน เราบอกว่ากลุ่มผู้สูงอายุจะใช้ใช่ไหมจริง ๆ แล้วอ่ะจริงหรือเปล่า เราก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะ อันเนี้ยอาจจะต้องเป็นการบ้านเหมือนที่อาจารย์เต้ยแจ้งเอออ่าเขาเรียกนะอาจารย์เต้ยแนะนำไปว่าลองดูว่าสถิติเนาะมีจริงหรือเปล่า จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นไหมที่ใช้อะไรอย่างเงี้ย ผู้สูงอายุอาจจะใช้สมาร์ทโฟนยังไม่คล่องเลยอาจจะให้กรอกข้อมูลข้อมูลหรือว่าแจ้งเตือนอาจจะไม่อันนี้แล้วแต่ อันนี้ลองลองเป็นไอเดียดูนะครับสองอันนี้อาจจะแรงนิดนึงนะ ที่จริงแล้วแอปนี้มันจำเป็นต้องมีไหมอะ ในเมื่อสมาร์ทโฟนพี่ก็แจ้งเตือนได้ อยู่แล้วอะ พี่ก็แค่บอกว่า Google Assistant แจ้งเตือนกินยาหน่อย ทุกๆวันที่เท่าไหร่กี่โมงกี่โมง มันอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้พี่ไม่ได้ให้ตอบคำถามแค่สะท้อนให้ฟังว่าเอ้ยมันจำเป็นจริงไหมอะไรเงี้ยโอเคถ้าเราบอกเฮ้ยจำเป็นเราต้องหาหาอะไรให้มันดีกว่าสิ่งที่พี่บอกก็คือ สมาร์ทโฟนพี่มันก็มีฟีเจอร์พวกนี้อยู่แล้วอะ แอปเราดีกว่ายังไงนะอันนี้อันนี้ฝากเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีการพัฒนาเพิ่มเติมใช่ไหมครับเอออันนี้ฝากไว้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ไม่ต้องเริ่มต้นจากแอปก็ได้นะ ถ้าสิ่งที่เราบอกว่าสิ่งที่เราบอกฟีเจอร์พวกเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเราต้องการ test จริงๆว่าตลาดนี้มันมีจริงหรือเปล่าอ่ะเราหาวิธีการในการ test ได้นะเช่นเฮ้ย ไลน์ โอ เอ มันสามารถทำฟีเจอร์นี้ได้เลย หรืออาจจะ boost post Facebook ไหมลองซิว่าจริงๆแล้วมันมีคนที่สนใจเรื่องพวกนี้จริงๆแค่ไหนถ้ามันไม่มีอย่าไปทำเสียเวลา ทำเรื่องอื่นดีกว่า อันนี้คือสิ่งที่เราต้องหาคำตอบให้พี่นะโอเคปะเออ อันสุดท้ายนะพี่อยากจะบอกในเรื่องของแบบ คอร์สเนาะคอร์สที่เราดูเมื่อกี้พี่ดูฝากไว้แล้วบางทีโอเคเราอาจจะไม่ได้ดูคอร์สต้นทุนอะไรพวกนี้มากนะในการพัฒนาแอปอะไรพวกนี้ครับมันใช้ต้นทุนที่มันเยอะกว่านั้นนะครับ เป็นล้านนะ งานทำแอปนะเออไม่ใช่แบบหลักแสนเนาะเป็นเป็นหลักล้านนะครับแล้วก็ใช้เวลาพัฒนานานมากฉะนั้นมันก็ย้อนกลับมาว่าเราต้องหาทางทำให้ได้ว่า สิ่งที่เรากำลังทำอ่ะมันอย่างน้อยมันพูฟไอเดียจริงๆว่ามันมีคนต้องการมันจริงๆไม่ใช่ว่าเราเสียเงินทำมาแล้วไม่มีใครใช้ โอเคเนาะอันนี้ก็อาจจะทำให้การพัฒนาเราแบบดีมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้พี่ฝากไว้ไม่ได้ให้ตอบคำถามเพราะว่าพวกเราถ้าถ้าตอบคำถามเดี๋ยวฟีเจอร์มันจะเพิ่มมากกว่านี้เรื่อยๆ เออเดี๋ยวเราจะยากกว่านี้นะครับอ่ะพี่ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมาก
อ่ะ
ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านมากค่ะ
พี่มีห้าวินาทีสุดท้ายพี่ว่าน้องลืม Google มาว่ะ น้องไม่เช็คว่า business model ที่น้องทำเสนอวันนี้มีใครทำบ้างมันเยอะมากเลยนะอันนี้เสียดายมาก แต่เริ่มต้นด้วยความหวังดี แต่พลาดไม่ได้ทำการบ้าน ไม่ได้เช็คคู่แข่ง ไม่ได้ดูปลายทาง มันเลยไม่มีประโยชน์ เพราะว่าจริงๆแล้วร้านร้านยาเขาเขาทำเยอะมาก นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเช็คนะ แล้วเราต้อง Google มาทุกทีเลยนะ Google มาให้ให้หมดนะ เพราะวันนี้นี่พอกดมาปื้ดเดียวเต็มไปหมดเลย อันนี้เฟลเลย นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แต่ให้กำลังใจน้องนิดนึงได้ไหมมันจะหมดเวลาแล้วว่าจริงๆมันอาจจะน้องตัวนี้อาจจะมันอาจจะไม่ได้
ได้ค่ะ
work อะไรมากมาย แต่ว่ามันอาจจะไปพัฒนาต่อยอด มีคนมาพัฒนาต่อยอดในอนาคตที่เป็น device ได้ เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจ เราสายให้กำลังใจเราเป็นสายใจดีนะครับ
ค่ะขอบคุณท่านคณะกรรมการทั้งห้าท่านหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับความร่วมมือเป็นศูนย์นะคะก็ได้ pitching แล้วก็ตอบคำถามท่านคณะกรรมการเรียบร้อยแล้วนะคะในตอนนี้นะคะอยากจะรบกวนให้ท่านคณะกรรมการทั้งห้าท่านนะคะรวมคะแนนของทีมนี้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเดินเก็บคะแนนนะคะของทุกท่านนะคะใน